สวัสดีค่ะ มาพ้อกับช่องมะลิ Channel คือเก่าเลยค่ะ มื้อนี้มะลิสิพาพี่น้องมาเฮ็ดผัดดอกหอมนะคะ ผัดดอกหอมน้ำมันหอยนะคะ เดี๋ยวไปรับฟังรับชมนำกันนะคะ วัตถุดิบของเฮาในมื้อนี้นะคะ ก็จะมีดอกหอมนะคะ พริกสด แล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ ซอสฝาเขียวนะคะ น้ำตาลนะคะ ผงชูรสนะคะ ตัวมะลิก็จะมาหั่นหอมก่อนนะคะ หั่นประมาณนิ้วหนึ่งนะคะ ต่อ สิล้างก่อนนะคะทุกคน ใส่น้ำเกลือนะคะ เพราะว่าดอกหอมนี่เพิ่นฉีดยาหลายค่ะ หั่นพริกนะคะ ใส่พริกสดนะคะ ใส่น้ำมันนะคะ บ่ใส่ ซอสหอยนางรมค่ะ ปลา รสค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ เสร็จจ้า เสร็จแล้วค่ะ ดอกหอมผัดน้ำมันหอยนะคะ สำหรับคลิปนี้มะลิขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังและรับชมนะคะ ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้มะลินำแน่เด้อจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มะลิได้เฮ็ดคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ